ห้าข้อเตือนความจำว่าคุณรวยตั้งแต่เกิดนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณจำได้ว่าคุณรวยตั้งแต่เกิด ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยที่มันหายไปไหนเนี่ย มันไม่มาสักที มันจะกลับเข้ามาหาคุณ เพราะคุณจำตรงนี้ได้นะคะ ดังนั้นจริงๆแล้วแท้จริงธรรมชาติของคุณคือความอุดมสมบูรณ์ abundant มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ คุณไม่ได้มาพร้อมความยากจน ยากแค้น ขาดแคลนลำบาก แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้พบเจอหรือชีวิตของเราที่เปลี่ยนไป ไม่นำพาเราไปสู่ความร่ำรวยคือการที่ตัวเรา จมปลักอยู่กับความขาดแคลน ซึ่ง ห้าข้อนี้จะปลดล็อกคุณให้คุณอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เราโดนปลูกฝังให้กลัวค่ะ เราชินกับความกลัว และเราก็กลัวที่จะใช้ชีวิต กลัวที่จะอยากที่จะประสบความสำเร็จ กลัวที่อยากจะได้ไปเป้าหมายใหญ่ๆ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเราโดน control เราโดนควบคุม เขาใช้ความกลัวควบคุมเรา เหมือนเราอยู่ในกรงขัง เหมือนเราอยู่ในคุกที่มองไม่เห็น ดังนั้นเนี่ย ทำไมพวกเขาเหล่านี้ ทำไมคน top top คนเบื้องบนเขาถึงทำให้เรากลัว เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะควบคุมคนได้ง่าย ผู้นำต้องการ ที่จะ control ควบคุมคนใต้บังคับบัญชาง่ายๆ ด้วยการที่ทำให้คนใต้บังคับบัญชารู้สึกว่าเขาต่ำต้อยหรือกลัว ดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้มันกดเราไว้ เราเอ่อตื่นเช้าทำงาน หาเงินแล้วก็หลับแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นเช้าหาเงินแค่นั้น เพราะว่าอะไร เราอยู่ในโหมดสู้หรือหนี เป็นโหมดหนึ่งที่อยู่ในสมอง ส่วนท้ายหรือว่าต่อมอะมิกดาลานะคะ อยู่ในสมองของ reptilian นะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราอยู่ในโหมดอะมิกดาลาหรือต่อมสู้หรือหนีเนี่ย มันทำให้เราเหมือนแบบจะต้อง protect ปกป้อง หวาดระแวง กลัว เหมือนกับคุณกลัวคุณจะมาทำร้าย หรือกลัวที่จะไม่มีอะไรกิน คุณก็เลยต้องสู้ คุณจะไม่มีสมองที่ไปจินตนาการ หรือสมองส่วนหน้าที่จะจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์ หรือว่า มีอารมณ์สุนทรีได้เลย เขาต้องการกดให้คุณเป็นทาส ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราออกจากโหมดนี้ได้ เราปลดล็อกตรงนี้ได้นะคะ เราจะเป็นคนที่มีศักยภาพอย่างเต็มเปี่ยม เราจะเปิดสู่สภาวะความร่ำรวยได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย คนที่ตื่นรู้ คนที่มีปัญญาเนี่ยค่ะ เขาก็จะ กลับเข้าสู่ภายในตัวเองนะคะ และจูนพลังภายในตัวเองนะคะ เหมือนที่ข้อสองนะคะ ข้อสองก็คือเราต้องฉลาดที่จะจูนภายในตัวเอง เปิดต่อมไพเนียลนะคะ เปิดไพเนียลแกลนก็คือตาที่สาม ต่อมที่อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงกลางกะโหลก แล้วก็มาจาก ตรงนี้ แล้วก็อยู่ตรงส่วนกลางตรงนี้นะคะ ทะลุเข้ามาจะอยู่ตรงกลางนี้ ดังนั้นเนี่ยต่อม pineal gland คือต่อมที่จูนคลื่นค่ะ จูนคลื่นสูง จูนมหาปัญญา จูนข้อมูลต่างๆ ให้เราได้มีปัญญา มีความคิดที่จะร่ำรวยประสบความสำเร็จ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่ตัวเรา เห็นไหม ความรวยมีตั้งแต่เกิด เราเติบโตมาพร้อมศักยภาพของเราอย่างเต็มที่ค่ะ แต่เราโตมาด้วยการมีข้อมูลยัดข้อมูลให้เราโดยที่ไม่ได้ทำให้เรารวยค่ะ แต่ทำให้เราเป็นทาสนะคะ ดังนั้นเราต้องมาเปิดตาที่สาม ให้เราตื่นรู้และจูนข้อมูลนะคะ ข้อสามนะคะ เรียนรู้ที่จะฉลาดในการตั้งเป้าหมายนะคะ บ๊อบ พรอกเตอร์เนี่ยครูด้านจิตวิญญาณและเป็นครูด้านของการพัฒนาตัวเองนะคะ บ๊อบ พรอกเตอร์ท่านบอกว่ามันมีการกำหนดเป้าหมายอยู่ประมาณสามประเภทนะคะ ซึ่ง LADYMAY จะอธิบายให้ฟังนะคะ ประเภทแรกเป็นประเภท A ก็คือประเภทที่แบบคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณทำได้ ก็คือเหมือนอยู่ในระดับที่ทั่วไปก็ทำได้ ใช้ศักยภาพไม่ต้องเยอะมาก แต่ก็มีรายได้เท่าเดิม นี่คือเป้าหมายระดับ A เป้าหมายระดับ B คือเป้าหมายที่คุณพยายามมากขึ้น คุณทุ่มเทมากขึ้น คุณเหนื่อยมากขึ้น คุณเครียดมากขึ้น คุณได้เงินเยอะมากขึ้น นี่คือความพยายาม คุณต้องพยายาม คุณต้องเหนื่อย คุณถึงได้เงิน ส่วนเป้าหมายระดับ C คือเป้าหมายใน Type C ที่เกี่ยวกับ consciousness จิตสำนึก จิตใต้สำนึก แล้วก็จูนกับ God นะคะ หรือเรียกว่าเป้าหมายในการเปิดโหมดพระเจ้า God Mode นะคะ ซึ่ง C class เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการลงมือทำ action ด้วยแรงบันดาลใจ เขาเรียกว่า inspire action นะคะ เมื่อไหร่ที่เราตั้งเป้าหมายในโหมดของ C นั่นคือการ action ด้วยแรงบันดาลใจเนี่ย เราจะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆ เราจะได้พลังสร้างสรรค์ที่ดีมากๆ และที่สำคัญก็คือว่ามันเป็นการลงมือทำโดยที่ไม่ต้องสนวิธีการ แต่คุณจะลงมือทำด้วยแรงบันดาลใจของคุณ และมันจะเป็นเฉพาะตัวตนของคุณ และมันจะเบาสบายไม่เครียดไม่หนัก ดังนั้นเนี่ยที่บ๊อบ พรอกเตอร์พูดก็คือว่าอยากให้ทุกคนไปตั้งเป้าหมายในโหมดที่สามก็คือ C type มันจะเป็นการที่คุณได้ความสำเร็จมาแบบง่ายๆสบายๆ นี่แหละก็คือความรวยตั้งแต่เกิดนะคะ ข้อสี่นะคะ หนักไม่เอาเบาสู้ ก็คือว่าเมื่อไหร่ที่คุณอยู่ในโหมดของ C type แล้วเนี่ย โหมดของการที่อยู่ในการ inspire action แรงบันดาลใจแล้วลงมือทำ คุณจะทำงานแบบสบายๆ ดังนั้นเนี่ยเมย์จะบอกว่าเลิกไปให้ความสำคัญกับคนที่สำเร็จแบบยากๆ คนที่เหนื่อยยากกว่าจะสำเร็จนั่นคือ Type B อย่าเอาพลังงาน อย่าไปนั่งฟังคนที่พูดเรื่องความสำเร็จ แล้วต้องเหนื่อยต้องยากต้องลำบาก จงไปอยู่กับพลังงานของคนที่ได้ทุกอย่างแบบง่ายๆสบายๆ และมันมีอยู่ในโลกใบนี้ ดังนั้นเนี่ยชีวิตของเราอะเราต้องโฟกัสให้ดีนะคะ อย่าให้คนอื่นมาหลอกเราว่าต้องทำงานหนักถึงจะได้เงิน มันมีหนทางที่ทำงานง่ายๆสบายๆในแบบเฉพาะตัวคุณ นั่นคือหาสิ่งนั้นให้เจอ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องโฟกัส ถ้าคุณทำด้วยแรงบันดาลใจ คุณจะมีความสุขมาก คุณจะแฮปปี้มากๆเลยค่ะ ข้อห้านะคะ เรามีความร่ำรวยอยู่แล้วตั้งแต่เกิด นั่นหมายความว่าความร่ำรวยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงิน ตัดเรื่องเงินออกเลย เพราะเงินมันคือกระดาษ มันไม่ได้สำคัญอะไรมากมาย แต่ประเด็นก็คือว่าสิ่งที่จูนความร่ำรวยอย่างแท้จริงก็คือ การที่คุณสัมผัสตัวคุณได้ว่าคุณอุดมสมบูรณ์ คุณมีความรัก คุณมีความเมตตา คุณมีความสุข คุณมีความร่าเริงสดใส คุณมีพลังชีวิต คุณเชื่อไหมว่าสิ่งที่ขับเคลื่อนชีวิตของเราให้เราไปต่อ มันไม่ใช่ในเรื่องของแรง แต่มันคือหัวใจ หัวใจคือน้ำมันที่ทำให้คุณขับเคลื่อนได้เหมือนรถที่มีน้ำมัน มันขับเคลื่อนมันสูบฉีด ดังนั้นเนี่ยกำลังใจพลังใจสำคัญมาก นี่คือความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างแท้จริง สังเกตได้นะว่าคนที่มีพลังใจกำลังใจ มีแรงบันดาลใจหรือมีไฟลุกที่ทะเยอทะยานเนี่ยเขาจะไปสู่เป้าหมายได้เร็วมากขึ้น นี่แหละคือความรวยอย่างแท้จริง นั่นคือพลังจากหัวใจของคุณ ดังนั้นเติมเชื้อเพลิงให้พลังใจของคุณ เห็นตัวคุณชัดเจน เห็นเป้าหมายของคุณชัดเจน นี่คือสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ซึ่ง LADYMAY นะคะ มีคลาสที่ตอบโจทย์คุณให้คุณรวยตั้งแต่เกิด และในคลาสนี้สอนการนั่งสมาธิทำให้คุณจูนข้อมูลได้อย่างเต็มที่ มาเรียนกันนะคะ ในคลาสที่ชื่อว่ารวยตั้งแต่เกิด Born to be rich นะคะ คุณจะจูนพลังงานและปรับคลื่นความรวยให้คุณจูนความมั่งคั่งได้อย่างง่ายดาย อะไรที่รวยแบบยากๆ รวยแบบเหนื่อยๆ นั่นไม่ใช่ความรวยของคุณ ความรวยของคุณคือความรวยแบบง่ายๆ สบายๆ ในแบบเฉพาะตัวคุณ ดังนั้นในคลาสนี้จะตอบโจทย์มากๆเลย ใครสนใจนะคะ ลงทะเบียนได้ตามราคานี้เลยค่ะ จำกัดเพียง ห้า ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรีบลงนะคะ ทักมาใน ไลน์ แอด แล้วเจอกันนะคะ เมย์ confirm ว่าคลาสนี้จะทำให้คุณรวยขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วเจอกันในคลาสค่ะ สวัสดีค่ะ